สวัสดีครับ มาแล้วครับ มาแล้วกับ iOS 14 Beta 1 ใหม่ล่าสุด ที่แฟนๆ ทั่วโลกรอคอย ตอนนี้มีให้อัปเดต ให้ติดตั้งและทดสอบกันแล้วครับ เวอร์ชันใหม่นี้มีคุณสมบัติใหม่ๆ แบบจัดเต็มเพียบเต็มพิกัดเลยครับ แล้วสำหรับความเร็วกับแบตเตอรี่ จะเป็นยังไงบน iPhone 11 Pro Max จะส่งผลเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหน เราไปทดสอบไปชมผลลัพธ์กันเลยครับ เราไปเริ่มกันที่การทดสอบความเร็วด้วยแอป Geekbench 5 ผลลัพธ์ที่ได้ iOS 14 Beta 1 บน iPhone 11 Pro Max ทำความเร็วในส่วนของ CPU ความเร็ว Single Core และความเร็ว Multi Core เพิ่มขึ้นทั้งคู่เลยครับ งานนี้มีลุ้นครับกับ GPU ไปดูกันครับ จากความเร็ว CPU เราไปดูผลการทดสอบ GPU กันบ้างครับ ผลลัพธ์ที่ได้มีอึ้งเลยครับ เพราะความเร็วพุ่งพรวดขึ้นไปชัดเจนครับ ผลลัพธ์ความเร็วทำได้น่าทึ่งมากๆครับ จากความเร็วเราไปทดสอบแบตเตอรี่กันต่อเลยครับ จะต่างจากเดิมหรือไม่ไปชมผลลัพธ์กันครับ สำหรับการทดสอบการใช้พลังงานแบตเตอรี่ จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่อง 1 ชั่วโมง ดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหน เริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่ 100% เท่ากัน ในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับ เพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับ จนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับ ในการทดสอบแบตเตอรี่นี้จะใช้วิธีการวัดต่างจากเครื่องในรุ่นอื่นๆนะครับ เพราะ iPhone 11 Pro Max ใช้จอแบบ OLED ถ้าเปิดให้หน้าจอแสดงผลแบบเดิมค้างไว้นานๆ อาจจะทำให้เกิดอาการจอเบิร์น หรือมีภาพตกค้างบนหน้าจอได้ครับ ดังนั้นจะใช้วิธีจับเวลาการเปิดคลิปวิดีโอ 1 ชั่วโมงแทนนะครับ เพราะภาพวิดีโอมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลา สำหรับการตั้งความสว่างและระดับเสียง จะตั้งของระบบเอาไว้ครึ่งหนึ่งเท่ากันครับ และสำหรับแอป VLC ที่ใช้ในการเปิดวิดีโอ ก็จะตั้งระดับเสียงเอาไว้ที่ประมาณ 50% ส่วนค่าความสว่าง ค่าสีต่างๆ จะใช้ตามค่าเริ่มต้นของแอปโดยไม่เปลี่ยนแปลงครับ จากนั้นเปิดแอปจับเวลาถอยหลังแล้วให้หยุดเล่นโดยอัตโนมัติ โดยตั้งเวลาไว้ 1 ชั่วโมง 15 วินาที อีก 15 วินาทีเผื่อการสลับไปที่แอปเพื่อเปิดคลิปวิดีโอนั่นเองครับ โดยตลอดการทดสอบนี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับ สว่างตลอดไม่ปิดเลย ดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติ ต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆ ที่มีการเปิดหรือปิดจอเป็นระยะไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลา ในการใช้งานจริง เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับ หลังผ่านไป 1 ชั่วโมง ผลการทดสอบ 3 ครั้งบน iPhone 11 Pro Max ปรากฏว่า iOS 14 Beta 1 มีให้เซอร์ไพรส์เฉยเลยครับ เพราะสูบแบตเตอรี่เพิ่มขึ้น โดยสูบไป 3% เหลือ 97% ในขณะที่ iOS 13.5 และ iOS 13.5.1 ใช้แบตเตอรี่ไป 1% เหลือ 99% งานนี้คงต้องไปลุ้นกันต่อในเบต้าหน้าแล้วครับ การอัปเดตเป็น iOS 14 Beta 1 บน iPhone 11 Pro Max ผลลัพธ์โดยรวมยังถือว่าโอเคนะครับ ความเร็วยังดี แบตเตอรี่แม้จะสูบเพิ่มขึ้นอีกนิด แต่ก็ไม่มีผลอะไรมากครับ เพื่อนๆที่สนใจอยากลองคุณสมบัติใหม่ๆ น่าใช้มากมายนี้ สามารถอัปเดตกันได้นะครับ แต่ถ้าไม่ชัวร์รอดูตัวเต็มปลายปีอีกทีก็ยังทันครับ เบต้า 2 มาเมื่อไหร่ เพื่อนๆสามารถติดตามผลการทดสอบได้ที่นี่ครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ